หางกระรอกนะคะ คนสุรินทร์จึงเรียกว่ากะนิวนะ เพราะฉะนั้นผ้าไหมใน 3 คลิป เอ้ย สามผืนในคลิปนี้นะคะ จึงให้คุณผู้ชมเลือกก็คือลายแก้วชิงดวงหรือว่าลายใบไม้สำหรับเบอร์ 2 นี่เบอร์ 3 จะอยู่ที่ความใหญ่เล็กของลายใบไม้ เพราะฉะนั้นให้คุณผู้ชมเลือกช้อปปิ้งตามใจได้เลยจ้า ค่ะ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมเห็นนะคะว่ามองแล้วเห็นริบระยับนะคะ ยิ่งโดนแสงนี่ก็จะสวยงาม เพราะฉะนั้นให้ชมในคลิปนี้นะคะ ไกด์แพทนำมาทั้งหมด 7 ผืน แต่ในคลิปนี้ตัดต่อมาเพียง 3 ผืนให้คุณผู้ชมเห็นคลิปสั้นๆ แล้วก็จะได้ช้อปปิ้งกันได้นะคะ ถ้าตัดสินใจที่จะชอบใน 3 ผืนในคลิปนี้ก็ได้เลย แต่ว่าจะมีต่ออีกหลายคลิป คุณผู้ชมที่กดติดตามกดกระดิ่งจะมีการแจ้งเตือน สามารถเลือกช้อปปิ้งได้ แต่ว่าไม่สามารถลงทีเดียว 7 ผืนได้ เดี๋ยวคลิปจะยาวๆ แล้วก็ไม่สามารถนั่งชมเป็นนางแบบได้ เพราะว่าผ้าไหมลายหางกระรอกเนี่ย ทอตีเกลียวหางกระรอกเนี่ย อยู่ที่นางแบบไม่ได้เลยค่ะ จะมองไม่เห็นอะไรนอกจากแต่หน้าไกด์แพทกลมๆนะคะ จึงให้คุณผู้ชมได้เห็นลวดลายแบบนี้ เพราะฉะนั้น 1 ถึง 2 3 เนี่ยนะคะ 1 ก็คือลายสร้อยดอกหมาก 2 ลายแก้วชิงดวงหรือว่าใบไม้เบอร์ 2 เบอร์ 3 ความใหญ่ของการทอลายใบไม้หรือว่าแก้วชิงดวงนี้จะไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นให้คุณผู้ชมชมกันเพลินๆ กดถูกใจนะคะ ไม่ซื้อไม่ว่ากัน แล้วก็มีอีกคลิปหนึ่ง เพราะฉะนั้นคนกดติดตามจะได้ชมนะคะ เพราะฉะนั้นชมกันเลยจ้า จ้า และที่สำคัญไกด์แพทเคยโพสต์ขายผ้าไหมแบบนี้ไปแล้วนะคะ ใครที่ซื้อเป็นแฟนคลับ FC จะรู้ว่าไกด์แพทขาย 3,000 นะคะ แต่ว่าคลิปนี้โปรโมชั่นคือใครที่เห็นคลิปนี้ 3,000 ไม่ขาย ไกด์แพทโปรจ้ะ 14 ถึง 17 มิถุนายนนะคะ 2,750 บาท รวมส่ง ยังไม่อาบน้ำยา ไม่เย็บริม เพื่อให้คุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่มีโอกาสได้สวมใส่ผ้าไหมในราคาเบาๆ การจัดโปรก็แปลว่ามีระยะเวลาที่จำกัดนะคะ ใครเห็นก่อนได้ก่อน เพราะฉะนั้นปกติผ้าไหม 3,000 แต่การจัดโปรก็แปลว่าคนที่เห็นก่อนจะได้ในราคาพิเศษนี้ คนที่กดติดตามกดกระดิ่งนี่แหละค่ะ จะได้สิทธิ์ก่อนนะ ใครที่ถือว่าผ้าไหมรอคุณเป็นเจ้าของก็จะได้เป็นเจ้าของผืนนั้น เพราะฉะนั้นทุกคลิปปัจจุบันไกด์แพทจะกำหนดเวลาเป็นการจัดโปร ให้คุณผู้ชมที่เดินทางมาเที่ยวตลาดนัดไม่ได้ ไกด์แพทก็จะโพสต์ลงช่องเทียบเบอร์ 1 เบอร์ 2 แบบนี้ค่ะ เทียบเบอร์ 1 เบอร์ 2 แล้วก็เบอร์ 3 ให้คุณผู้ชมเห็นความแตกต่างนะคะ ว่าเบอร์ 2 เบอร์ 3 ต่างกันเรื่องความใหญ่ของตัวลายผ้า และท้ายสุดค่ะ ทบทวน 1 2 3 2 3 เห็นชัดๆ แล้วคุณผู้ชมจะได้ตัดสินใจได้ถูกเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 นะคะ สนใจติดต่อนะคะ 14 ถึง 17 มิถุนายน ภายใน 3 ทุ่มของแต่ละวัน ใครเห็นก่อนได้ก่อนค่ะ 0812571709 จ้า ค่ะ 0812571709 โอนเงินหรือว่าเก็บเงินปลายทางคุณผู้ชมเลือกได้ค่ะ อยู่ที่ว่าคุณผู้ชมพอใจแบบไหนค่ะ รีบติดต่อมานะคะ 14 ถึง 7 มิถุนายนเท่านั้นจ้า ติ๊งนอง ติ๊งนอง ไปแล้วจ้า